I don't know about you. I've been way too in my head. I don't wanna lose you.
ช่วง กินทั่วไทย สนับสนุนโดย
เฮ้ยแกทำไมสาย รีบไปเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
เชิญห้องผู้ปกครองดีครับ ทั้งหมดเลยไปห้องผู้ปกครองให้หมดเลยครับ มาสายกันทุกคนเลยครับผมเชิญครับ
ชั้นมัธยมหนึ่ง สอง สาม
I gave her my best though, and she knows that. But I'm still praying. I gave her my world though, and she kept that and left me hanging. But look at the facts, yo. All I see are rainy days. But I'm working up the strength to try again. But she's on a time crunch, and I know that there's not much left. She's gonna find one, and I know that it hurts my chest. We used to just have fun. Remember when there was no stress? Are you thinking that you wanna try again? I'm sick of the arguing, babe. Where is the honesty, babe? We can do better. We can do better. Me and you. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can do better. Yeah. I'm sick of the arguing, babe. Where is the Honesty, babe. We can do better. We can do better. Me and you. Oh yeah. And leaving our dust in the wind. We can do better. We can do better. And left me shaking. It was those eyes that lit me up and made me crazy. I'm talking about times that we'll never get back. Oh my baby, I'm waiting, please just take my hand today. Yeah. I'm sick of the arguing, babe. Where is the honesty, babe? We can do better. We can do better. Me and you. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can, we can do better. Oh, yeah, yeah. Better. Much better. Better. Oh, much better now, now. Yeah. On the bottom of my heart, yeah.
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนาเนียโฮมริสพีนะครับร้านที่สวยมากๆสวยสุดๆเลยนะครับกว่าจะเดินเข้าร้านได้ต้องตัดใจครับไม่งั้นอาหารจะเย็นซะก่อนนะเพราะว่าร้านสวยจริงๆผมมุมนู้นมุมนี้นั้นนะครับหลงอยู่ในแดนของนาเนียนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับเอ่อคุณแจ๊บนะครับผู้บริหารร้านนาเนียโฮมริสพีนะครับพบกับคุณแจ๊บสุดหล่อนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอ่ออยากทราบที่มาของร้านนะครับชื่อร้านนะครับผม
ก็นาเนียจะเป็นชื่ออ่า
ครับ
ชื่อชื่อหนัง
ใช่ใช่ใช่ผมเคยดูผมจำได้
อ่าชื่อ ใช่ หนังแนวแฟนตาซีของฮอลลีวูดประมาณนั้นนะไม่มีอะไรหรอกครับก็เพียงเพียงแต่ว่าก็อยากจะเป็นชื่อที่มันแปลกๆแล้วคนจดจำชื่อได้ง่าย
ใช่ครับ อืม ครับ แปลกๆอืม
แค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรมากครับ
อืม อืมครับอ๋อมิน่าผมว่าแล้วเพราะนาเนียเนี่ยเป็นหนังที่ผมชอบเหมือนกันนะประทับใจมากมันเหมือนแดนนิยายสวยแฟนตาซีมากมิน่าคุณแจ๊บถึงสวยหมดเลยทุกทุกทุกมุมเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ดีไซน์เองหรือเปล่าฮะเนี่ย
ใช่ครับก็จะชอบ
ครับ
ออกแบบทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็เวลาจะ
ชอบออกแบบ อืม ครับ
อย่างเราสร้างร้านอาหารขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะผสมผสานตามความคิดของเราความชอบของเราและของแฟน
ครับ ครับ อื
เข้าไปแต่ว่าก็คงจะต้องเป็นเป็นแนวที่ออกมาแล้วเป็นร้านอาหารที่นั่งแล้วเออแบบ
ม ครับ ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายไม่แบบ
อืม
สีสันฉูดฉาดเกินไปอะไรประมาณนั้นครับ
อืมใช่เพราะว่าเก่งมากผมผมยังมองว่าเอ๊ะทำเกี่ยวกับพวกสถาปัตย์จัดสวนหรือเปล่าเพราะมุมนู้นมุมนี้มันสวยหมดเลยนะฮะ
<laughs> ขอบคุณครับ
สวยจริงๆนะครับผมมองแบบว่าสามารถ mix and match ดอกไม้ต้นมงต้นไม้หมดเลย
ครับ
จนเนี่ยผมยังหลงอยู่ในแดนของนาเนียเลยฮะแต่ตอนเนี้ย
ครับ
ร้านเนี้ยมีชื่อเสียงค่อนข้างดังนะครับในอินเทอร์เน็ตในโลกโซเชียลนะครับว่าเป็นร้านที่สวยนอกจากความสวยอย่างเดียวนะครับคุณจะหลงรักและหลงใหลอาหารที่ร้านนะฮะ
ครับ
ตอนนี้บอกว่าเมนูที่ขึ้นชื่อเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึง
ใช่ครับ
ด้วยเวลาของเรานะฮะผมว่าถ้าคุยกับคุณแจ๊บเนี่ยมันจะยาวแน่นอนเลยเรื่องอาหารตอนนี้ก็ขอเอ่อก็เลยขออนุญาตคุณแจ๊บแนะนำตัว
ใช่ครับ
signature เอาแค่สักสามตัวนะครับคุณแจ๊บ
ใช่ครับได้ครับ
อ่าที่ลูกค้ามาแล้วห้ามพลาดเลยนะครับคุณแจ๊บคุณแจ๊บแนะนำหน่อยครับผม
ได้ครับก็เมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูแนวอ่าสุขภาพนิดนึงแล้วก็ง่ายๆสำหรับเพราะว่า
ครับ อืม ครับ
อ่าร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ในโซนที่จะต้องเดินทางไปท่องเที่ยวผ่านผ่านเราก่อนอย่างเช่นถ้าลูกค้าต้องการจะไปกาญจนบุรีราชบุรีหรือนครปฐมก็จะต้องผ่านเส้นนี้ใช่ไหมครับก็จะผ่านร้านเราก็จะต้องการอะไรที่แบบว่า
ครับ อืม ครับ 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 อืม ครับ ผ่อนผ่อนคลายแล้วก็
ง่ายๆอ่าอาหารที่เร่งด่วนง่ายๆใช่ครับไม่หนักมากแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะ
ไม่ไม่หนักมากใช่ ครับ ดีต่อสุขภาพด้วย
อย่างเมนูแรกก็
ครับ อ่าตัวนี้ครับ
อ่าเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นผักขมอบชีสนะครับอ่า
ตัวนี้ก่อนครับ ว้าว อืม
ก็คงจะเหมือนทั่วๆไป
ครับทั่วๆไป
แต่ความแตกต่างของเราเนี่ย
ครับ
ที่จะบอกว่าทำไมแตกต่างจากร้านอื่นก็คืออย่างชื่อร้านอาหารเราก็คือ
ครับ
Home Recipe
อ๋อครับ
ฉะนั้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยก็คือเป็นเป็นสูตรที่เราได้ปรับปรุงคิดค้นขึ้นมาจนดีแล้ว
อืมเป็น ดีที่สุดของเราของของของอืม
ใช่ครับแล้วก็เชื่อว่าเมื่อลูกค้าได้ทานแล้วก็คง
จะติดใจคงต้องชอบแน่นอน
คงต้องชอบแน่นอนนะเพราะว่า เป็นเมนูก็
ครับ
สุขภาพถือว่าก็อยู่ในเมนูสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่ามีทั้งผัก
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ชีสซึ่งอุดมไปด้วยโปรตีนและไขมันนะครับ
อืม โปรตีนและไขมัน
นะครับเมนูต่อไปก็
อืม ครับ
คงจะต้องมาที่จานจานนี้นะครับจานสลัด
โอ้สีสันสดใสมากเลย
อันนี้ชื่อ สลัดซีซ่าเฟต้านะครับ
ว้าวแค่ชื่อก็
ก็คงใช่ครับก็คงคงจะเหมือนสลัดซีซ่าทั่วๆไปนะครับความแตกต่างของจานนี้ก็คือ
ครับ ครับ
เราเพิ่มชีสเฟต้าเข้าไปด้วย
อืม
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างนะครับ
จะที่ร้านอื่นจะไม่มีนะฮะจะมีตัวนี้เพิ่มไปจะโดดขึ้นมา
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือความแตกต่างว่าทำไมซีซ่าสลัดอ่าก็เหมือนทั่วๆไป
ครับ ครับ
นะแต่ว่าของร้านเราเนี่ยเหมือนแต่แตกต่าง
ครับ
นะครับก็คือมีผู้ที่ชื่นชอบ
ครับ
ชีส
อื
นะก็ก็แนะนำเมนูนี้แล้วเป็นเมนูสุขภาพด้วยเพราะว่า
ม ครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก็เหมือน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 ที่เราเกริ่นมาครั้งแรกว่าเราชื่อร้าน
ครับ
Home Recipe นะครับนาเนีย Home Recipe
อื มใช่ครับเน้นเลยนะฮะชื่อนี้
เพราะน้ำสลัดซีซ่าเราก็จะ
ครับ
อ่าผสมเองด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากมีตัวพิเศษเป็นเฟต้าชีสอย่างอื่นก็ทั่วๆไปเหมือนเหมือนเดิมก็คือมีอ่าขนมปังกรอบมีเบคอนกรอบแล้วก็ผักสลัด
ครับ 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 อื
นะครับ
ม
เมนูนี้ดีต่อสุขภาพมากเลยครับ
ดีต่อสุขภาพนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับถ้ามาต้องสองตัวและอ่าตัวที่สามนะครับ
ครับ เมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพิซซ่านะครับแน่นอน
เมนู ครับ
เรา home recipe นะครับพิซซ่าเราก็ต้องเป็น homemade นะครับ
อื้อหือน่าทานมากเลยอ่ะ ใช่ใช่
แล้ว แตกต่างจากที่อื่นยังไงก็คือ
ครับ
ตอนนี้พิซซ่าโดยทั่วไปที่อยู่ในเมืองนะครับ
ครับ
ในเมือง จะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพิซซ่า wood oven ก็คือเป็นเตาฟืนเพราะว่าอยู่ในเมืองเราจะ
ครับ อ๋อใช่ใช่ครับ
จุดฟืนอะไรก็คงจะลำบากนะครับเพราะว่าน่าจะไปรบกวนกับบ้านข้างเคียงแต่ว่าด้วยร้านของเราเนี่ยอยู่อยู่ออกมาทาง
จุดจะลำบากจะลำบาก อืม อืม อยู่ข้างนอกมีพื้นที่ไม่รบกวน
อ่า ใช่มีพื้นที่ไม่รบกวนคนอื่นนะครับเราก็สามใช่ครับเราก็สามารถที่จะเป็นเตาฟืนได้นะครับ
มีหน้ามันหอมมากเลยอะถ้าได้ฟืนเนี่ย อืม
แล้วแป้ง
ครับ
เราก็ทำเองเหมือนกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็น
ผมขออนุญาตดู
จะเป็นแตกต่างจากที่อื่น
อื ม
ก็คือเหมือนเดิมก็คือเป็น four cheese หน้านี้เป็น four cheese นะครับก็จะมีมอสซาเรลล่าชีส
ครับ โอ โฟชีสนะฮะ ว้าว
ซึ่งเป็นส่วนส่วนหัวใจสำคัญของพิซซ่าอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้อันนี้สำคัญมาก
อ่า อย่างที่สองก็คือจะเป็นเชดดาร์ชีสนะก็จะมีความหอมอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ อืม สองแล้วนะฮะสองแล้ว
แล้วก็ พาเมซานชีส
อืม
พาเมซานชีสนี่ก็ ผู้ที่นิยมชื่นชอบชีสแข็งก็จะชอบตัวพาเมซานนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็จะเป็น soft cheese อีกตัวนึงก็เป็นเฟต้าชีสนะครับก็คือตัวเดียวกับที่เราใช้กับทำ
เฟต้าชีส อืมแล้วก็ว่าพิซซ่าหนึ่งชิ้นเนี่ยนะฮะหนึ่งถาดเนี่ยมีชีสถึงสี่สี่แบบเลย
ทำพิซซ่าสลัด ใช่ครับผม
เพราะว่าเวลาเรากินมันก็จะมีทั้งแบบนุ่มด้วยกรอบด้วยมีโอ้โหสุดยอดมากครับ
ใช่ครับอ่าแล้วก็มีความเค็มของ
อืมครับ
ของเฟต้าชีสความ
ครับ
อ่า รสชาติของชีสนะนะครับแล้วก็ท็อปปิ้งด้วย
อื ม
rocket
อ๋อ rocket rocket
อ่าหรือว่าจะเป็นอาจจะเป็นผักตามฤดูกาลซึ่งเราหาได้
อ๋ออาจจะสับเปลี่ยนอะไรอืม
ใช่ครับ แล้วก็ โรยด้วยน้ำมันมะกอกอีก
ว้าว
ทีหนึ่งนะครับ
ห้ามพลาดเลยถ้าถ้าคนสายพิซซ่าจะต้องรู้เลยว่าถ้า จากที่คุณแจ๊บอธิบายมาฮะผมว่าถ้าสายพิซซ่าเนี่ยต้องรีบวิ่งมาเลยแหละฮะ
ครับ
ตอนนี้ร้านอยู่ตรงไหนครับคุณแจ๊บ
อยู่เส้นเพชรเกษมนะครับ
เพชรเกษมนะครับ
ครับผมถ้าจะผ่านไป นครปฐมนะครับจะต้องผ่านทางเส้นนี้อยู่แล้วนะครับก็จะอยู่ทางอืมก่อนถึงก่อนถึงนครชัยศรีนะครับ
ครับ อืมครับ ก่อนนครชัยศรีนะฮะเดี๋ยวจะปัก
ครับ อ่ะสามพรานเลยสามพรานมาประมาณห้ากิโลนะครับ
ครับ
ลองร้านร้านนะครับผมร้านเราจะอยู่ซ้ายมือ
เดี๋ยวจะปักหมุดเอาไว้ ครับ
นะเข้าซอยวัดไซมาไม่ไกลครับถนนสะดวกสบายครับ
ครับ ครับอ่าขอเบอร์โทรติดต่อเบอร์ร้านด้วยครับ
ได้ครับศูนย์แปดห้าหนึ่งห้าสองหนึ่งศูนย์หกสองนะครับ
ขออีกทีครับคุณแจ๊บ
ศูนย์แปดห้าหนึ่งห้าสองหนึ่งศูนย์หกสอง
ครับแล้วก็เพจอะไรครับ
นาเนียโฮมเรสปีได้เลยครับ
ตามชื่อเลยนะฮะก็จะมีแอดมินดูแลตลอดเวลานะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะมีแอดมินน่ารักน่ารักตอบคำถามให้ตลอดเวลานะครับร้านนี้สวยและอร่อยมากแถมยังสุขภาพดีด้วยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมหลงรักแล้วล่ะผมจะออกจากนาเนียตรงนี้ได้ไงดีเอ่ย โอเคครับสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณคุณแจ๊บนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
I gave her my best though, and she knows that. But I'm still praying. I gave her my world though, and she kept that and left me hanging. But look at the facts, yo. All I see are rainy days. But I'm working up the strength to try again. But she's on a time crunch, and I know that there's not much left. She's gonna find one, and I know that it hurts my chest. We used to just have fun. Remember when there was no stress? Are you thinking that you wanna try again? I'm sick of the arguing, babe. I gave her my best though, and she knows that. But I'm still praying. I gave her my world though, and she kept that and left me hanging. But look at the facts, yo. All I see are rainy days. But I'm working up the strength to try again. But she's on a time crunch, and I know that there's not much left. She's gonna find one, and I know that it hurts my chest. We used to just have fun. Remember when there was no stress? Are you thinking that you wanna try again? I'm sick of the arguing, babe. Where is the honesty, babe? We can do better. We can do better. Me and you. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can do better. Yeah. I'm sick of the arguing, babe. Where is the honesty, babe? We can do better. We can do better. Me and you. Oh yeah. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can do better. It was your fire that woke me up and left me shaking. It was those eyes that lit me up and made me crazy. I'm talking about times that we'll never get back. Oh my baby, I'm waiting, please just take my hand today. Yeah. I'm sick of the arguing, babe. Where is the honesty, babe? We can do better. We can do better. Me and you. Let's just start over again, leaving our dust in The wind. We can do better. We can, we can do better. Oh, yeah. Better, much better, better. I'm much better now, now. Yeah. On the bottom of my heart, yeah. I'm sick of the arguing, babe. Where is the honesty, babe? We can do better. We can do better. Me and you. Oh yeah. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can do better. I gave her my best though, and she knows that. But I'm still praying. I gave her my world though, and she kept that and left me hanging. But look at the facts, yo. All I see are
ที่ไหนครับน้องสงกรานต์ตอนนี้ เราอยู่ที่ไหนครับน้องสงกรานต์
rainy days.
กินลมชมคลอง
ครับร้านกินลมชมคลอง สามพรานนะครับ บรรยากาศร้านแบบธรรมชาตินะสงกรานต์นะเหมือนที่บ้านเลยนะฮะดูจากข้างหลังนี้จะติดคลองจินดานะครับ ร้านบรรยากาศดีมากๆนะครับลูกค้าจะเยอะแน่นมากเลยนะฮะ บอกได้เลยนะสงกรานต์นะเยอะมากเลยนะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลูกค้าเยอะมากเลยแหละถ้าร้านถ้ามาจะถ้าจะมาร้านนี้นะครับต้อง โทรมาก่อนนะครับถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะแน่นมากเมื่อกี้ผมนั่งโต๊ะข้างๆสอบถามนะครับ ลูกค้ามาจากราชบุรีเลยนะครับ ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดไกลๆนะเพราะว่าอะไรครับเพราะติดใจในรสชาติของอาหารนะครับที่หาเมนูที่ แบบอย่างนี้ไม่ได้นะครับแปลกมากนะครับเมนูที่หาทานที่อื่นไม่ได้นะครับอย่างเช่น ต้มส้มหมึกยัดไส้นะครับโบราณสูตรโบราณนะครับที่อื่นไม่เคยเห็นนะที่นี่อร่อยมากกีลองทานแล้วสำหรับผู้ใหญ่นะครับเด็กก็จะไอ้นั่นไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มี กุ้งดองน้ำปลาดูครับน่าทานมากเลยนะครับ อ่าน้ำพริกลงเรือแล้วก็ยำวุ้นเส้นก็สูตรโบราณนะครับสูตรเฉพาะของร้านนี้นะครับ แล้วก็มีเอ่อมีกระเฉดกุ้งสดนะครับแล้วก็เมนูเด็ดอีกเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งของร้านนะครับที่ใครมาก็ต้องสั่งนะครับก็คือไข่ตุ๋นหม้อไฟนะครับ
และนี่คืออะไรครับพ่อ
เอ่อนี่คือเมนู ไก่ทอดซอสมะนาวครับถ้าเป็นมากันเป็นแบบครอบครัวเนี่ยเด็กจะชอบทานมากน้องสงกรานต์อยากทานไหมครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวน้องน้องสงกรานต์ลองทานดูนะฮะ ว่ารสชาติเป็นยังไง นี่แหละอ่าน้องสงกรานต์ลองทานให้ดูหน่อยครับ ดูนะครับว่า รสชาติเป็นยังไงเอ่ย นะครับ เด็กจะไม่โกหกนะครับต้องถามเด็ก เอ้ยตุ้ยเลยนะฮะ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
<laughs> อร่อยมากนะครับ เมนูในร้านเนี่ยรับประกันได้นะครับ รับรองได้ว่าอร่อยทุกเมนูนะครับ มากันเป็นครอบครัวนะครับ อร่อยบรรยากาศธรรมชาติ คิดถึงบ้านตัวเองเลยนะสงกรานต์นะ คิดถึงบ้านย่านะครับ บรรยากาศดีมาก อร่อยไหมกินเมื่อกี้
อร่อยมากครับ
อ่าเห็นไหมฮะ อร่อยมากจริงๆนะครับ ทุกเมนูจริงๆครับ ผมลองแล้ว และที่สำคัญเนี่ย ทุกเมนูเนี่ยมันจะมีผักอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมไปถามมาแล้วโต๊ะข้างๆเขาแนะนำมา คือผักของทางร้านครับ อร่อยมากกรอบนะครับ watercress นะครับ นี่เลยนะ watercress อร่อยนะครับ เป็นผักที่ ช่วยเรื่องโรคหัวใจนะครับ แล้วก็บำรุงเส้นเลือดนะครับ ไหนลองทานดูนะ อืม กรอบอร่อยมากฮะ มีอยู่ในทุกเมนูเลย นอกจากอาหารที่นี่จะอร่อยแล้วนะครับ ยังเน้นเรื่องสุขภาพด้วยครับ อร่อยด้วยและสุขภาพดี แล้วก็ไปด้วยบรรยากาศสวยๆนะ อิ่ม อร่อย สุขภาพแข็งแรงและสุขภาพจิตดีด้วยครับ พบกับที่ร้านนี้นะครับ มากันเป็นครอบครัวมากัน ที่ร้านอะไรครับสงกรานต์บอกอีกทีครับ
กินลมชมคลองครับ
ครับ กินลมชมคลองห้ามพลาดครับ ร้านนี้อร่อยจริงๆครับ
Of the arguing, babe. Where is the honesty, babe? We can do better.
สวัสดีครับ ผมทนายคิวครับ
สวัสดีครับผมทนายโก้ครับ
และวันนี้เราจะมาพบกันในรายการเป็น
วันนี้มีคุณพ่อท่านหนึ่งครับโทรมาหาผมบอกว่าเขาเนี่ยโดนจดหมายให้ไปชำระค่าเสียหายเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับความเสียหายใดๆเกิดขึ้นเลยเพราะเขาอยู่บ้านตลอดดังนั้นเนี่ยเขาจึงถามว่าเขาต้องชำระค่าเสียหายเหล่านั้นด้วยเหรอ
ถ้าเกิดอยู่บ้านเฉยๆ ความเสียหายมันก็ไม่น่าจะเกิดนะครับ ไม่น่าจะต้องรับผิดอะไรนะครับ
เพื่อความกระจ่างของทุกคนผมว่าผมเชิญเขาเข้ามาพูดคุยดีกว่านะครับ พบกับคุณพ่อหวานหวานหวานครับผม
โอเค
วันนี้มีเรื่องอะไรมาปรึกษาครับผม
มีนิดหน่อยอ่ะพอดีผมมีจดหมายมาให้ผมอ่ะไปจ่ายค่าเสียหายผมอ่ะอยู่บ้านเฉยๆแต่ผมไม่รู้อ่ะมันมาจากไหนแล้วอย่างเงี้ยผมจะต้องทำยังไงครับ
เรื่องราวความเป็นมามันเป็นยังไงครับ
อ๋อเรื่องอะเหรอมันมีอยู่ว่า
เฮ้ย อะไรของมันวะ
เฮ้ย มึงทำอะไรไว้หนู
เปลี่ยนกระจกให้ใหม่ครับนะ
อ้าวไม่ทำงี้อ่ะพ่อมึงอยู่ไหนมาตามพ่อมาดิ
ได้ดิ ฮัลโหลพ่อ มีคนอยากคุยด้วย
ว่าไงคุณลูกคุณน่ะตีกระจกรถผมเสียหายเนี่ย
อะไรขันเตะลูกผมมาทำร้าย
ขันตีเหรอ
เออเนี่ยลูกผมขันเตะ
ขันตีขันแตกกูไม่รู้อ่ะลูกมึงอ่ะทำกระจกรถกูแตกมึงต้องรับผิดชอบ
เด็กมันจะเอาปัญญาที่ไหนมารับผิดชอบ ฮะ เด็กตัวแค่นี้
ถ้าเด็กไม่มีปัญญารับผิดชอบคุณเป็นพ่อคุณก็ต้องรับผิดชอบสิวะทำไม
อยากได้มึงไปฟ้องเว้ย
อ้าว พูดงี้ก็เป็นเรื่องสิวะ
เรื่องมันก็มีอย่างนี้แหละครับ
จากที่ผมฟังมาเนี่ยความเสียหายมันเกิดจาก ลูกของพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ไอ้ขันติผมอะลูกผมเนี่ยมันเด็กดีมันสงบเป็นคนใจเย็นแต่แค่ไอ้นั่นมันขับรถปาดหน้าลูกผมลูกผมก็หน่อยๆไปสะกิดรถสักนิดๆหน่อยๆผิดด้วยเหรอ
คือเราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแลลูกนะครับผม หากลูกของเราเนี่ยไปก่อให้เกิดความเสียหายกับคนภายนอกพ่อแม่ก็ต้องร่วมรับผิดด้วยครับ
อ้าวเกี่ยวกับผมอะก็มันเป็นเรื่องของคนสองคนของไอ้ขันติกับไอ้นั่นน่ะมันเกี่ยวอะไรกับผมอะ
ตามประมวลกฎหมายแพ่งนะครับได้กล่าวไว้ว่า หากบุตรซึ่งอยู่ในความดูแลของพี่เนี่ยนะครับไปกระทำละเมิดต่อผู้ใดนะครับพี่ในฐานะ พ่อหรือผู้ปกครองเนี่ยต้องรับผิดร่วมกับลูกด้วยครับผม
อ๋อสรุปว่าผมก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขา
ถูกต้องครับ
สรุปว่านะครับบิดามารดาเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแลบุตรซึ่งอยู่ในการอุปการะของตัวเองนะครับหากบุตรไปก่อให้เกิดความเสียหายก่อเหตุละเมิดกับบุคคลภายนอก พ่อแม่ก็ต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็พยายามช่วยกันดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีๆนะครับอย่าให้เรื่องมันต้องเป็นเรื่องครับ
ไอ้เดี๋ยวมึงเจอกู
ก็จบไปแล้วกับความรู้ของคดีนี้นะคะทำให้เราได้รับความรู้มากๆเลย
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับชื่นชอบถ้าอยากให้กำลังใจพวกเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้และก็ฝากกดติดตามเพจอชิตะสตูดิโอตรงนี้เลยครับ
I don't know about you, I've been way too in my head. I don't wanna lose you.